ลาล่าอาร์สยามเซฟก้องห้วยไร่ โพสต์ชี้แจงประเด็นดราม่าหลังก้องใส่ชุดบอลไปร่วมแสดงความยินดี ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ได้คบหาดูใจกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งก่อนหน้านี้สาวลูลู่ถูกแฟนหนุ่มนอกวงการที่คบหาดูใจกันมานานถึง สิบเจ็ด ปี เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ด้วยสถานการณ์โควิด จึงทำให้ทั้งคู่ต้องเลื่อนงานแต่งออกไปเรื่อยๆ โดยเมื่อช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มีนาคม ฤกษ์งามยามดี เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที ฝ่ายเจ้าบ่าวก็ได้ยกขบวนแห่ขันหมากตามประเพณีไทย เพื่อสู่ขอและทำพิธีวิวาห์กับสาวลูลูอาสยาม ได้เข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อย และทางด้านนักร้องหนุ่มลูกทุ่ง ก้อง ห้วยไร่ ก็ได้เข้าร่วมแสดงความยินดีงานแต่งของรุ่นพี่ ลูลูอาสยาม มาในลุคที่ทำเอาคนในงานนั้นมองกันทั้งงาน คือใส่ชุดฟุตบอลที่ดูสบายๆชิลๆ ตามที่พี่ลูลูได้บอกว่า ซึ่งได้โพสต์ภาพคู่บ่าวสาวลง เฟซบุ๊ก พร้อมข้อความว่ากาลเทศะ คำที่ถูกสร้างถูกประดิษฐ์ขึ้นมาทีหลังก่อนที่มนุษย์จะเกิด ใครอยากใช้ก็ใช้ไป อย่าบังคับผม ผมสะดวกแบบนี้ ยินดีด้วยนะครับพี่สาว ขอให้คืนนี้เป็นคืนแห่งการบวกกันหลังจากนั้นก็เกิดเป็นดราม่าขึ้นมา ทำเอาชาวโซเชียลนั้นเข้ามาแสดงความคิดเห็น เรื่องที่หนุ่มก้องนั้นไม่รู้จักกาลเทศะ ไม่ให้เกียรติกับทางเจ้าภาพและทางเจ้าสาว ล่าสุดทางด้านสาวลาล่าได้ออกมาเซฟก้อง ห้วยไร่ โพสต์ชี้แจงประเด็นดังกล่าว ผ่านทางอินสตาแกรม โดยระบุข้อความว่าทุกท่านจ๋า ลาล่ากับลูลูขออนุญาตเซฟก้อง ห้วยไร่นะคะ ในวันที่ สิบสอง มีนาคม คืองานแต่งงานของลูลู ซึ่งก้องติดงาน ตอนแรกน้องบอกจะไม่ได้มาด้วยซ้ำ แต่ทางน้องเบลแจ้งมาว่าอาจจะแวะไปแป๊บหนึ่ง แต่ก้องหาชุดสีตามธีมไม่ทัน วานพี่ล่าช่วยหาให้หน่อยได้ไหม แล้วเสียงของพี่ลูกก็แทรกขึ้นมาว่า น้องเบลฟังพี่นะ ให้ก้องใส่แบบไหนก็ได้ สบายๆ ใส่สีเขียวก็ได้เด่นๆ ไม่ต้องตามธีม พี่อยากให้ก้องเด่นๆ สนุกๆในงาน แค่มาพี่ก็ดีใจแล้ว ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นความต้องการของลูลูลาล่า ทางเราเชิญน้องมางาน เลยทำให้เกิดกระแสภาพลบกับน้อง ในบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยในการแต่งตัว จะบอกว่าแค่น้องมาก็คือของขวัญที่ดีที่สุดในงานแล้ว เราต้องขอบคุณน้องมากกว่าที่เสียสละเวลามาทำให้เกิดสีสันในงาน และทางเราก็รู้สึกเสียใจที่เชิญน้องมาแล้วทำให้น้องเกิดกระแสดราม่าจึงอยากแจ้งกล่าวสำหรับคนที่ไม่เข้าใจให้เข้าใจตรงกันนะคะว่านี่คือความต้องการของเจ้าสาว เซฟก้อง ห้วยไร่ ท่ามกลางแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นกำลังใจให้เป็นจำนวนมาก